สวัสดีครับ ผมชื่อนายธีรศักดิ์ เกศจุฑารัตน์ เกิดวันที่ 3 มีนาคม 2542 ครับ ชื่อเล่นชื่อภูมิครับ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ครับ โรงเรียนปทุมธานีนันทมุนีบำรุงครับ ก็คณะที่ผมอยากจะเรียนต่อหลังจบม.6 ก็คือคณะเวชศาสตร์ครับ เป็นการเกี่ยวกับการกายภาพบำบัดของนักกีฬาครับ มหาลัยที่อยากจะเข้าก็คือธรรมศาสตร์รังสิตครับ มหิดล จุฬาครับ แล้วก็แม่ฟ้าหลวงครับ แล้วก็สีที่ผมชอบ หรือสีที่ผมโปรดปรานนั่นคือสีดำครับ สีดำกับสีขาว อาหารที่ชอบก็เป็นข้าวมันไก่ครับ ผลไม้ที่ชอบก็เป็นแอปเปิลครับ แล้วก็งานอดิเรกก็นอนเล่น แล้วก็เล่นฟุตบอลครับ แล้วก็คติประจำใจครับ เป็นทำวันนี้ให้ดีที่สุดครับ ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ